ทุกคน ล่าสุดเนาะกองทัพอากาศไทย ที่พร้อมจะปกป้องเนาะน่านฟ้า ทุกวินาทีเลย เป็นเพียงการซ้อมบ่หรือว่าเป็นการประกาศพลังไทยให้โลกได้เห็น เนาะเพิ่นบอกว่าไทยพร้อมรบเนาะพร้อมปกป้อง และพร้อมแสดงศักยศักยภาพสู่ชาวโลกนั่นเองสำหรับมื้อนี้ทุกคนเราจะมาเบิ่งคลิปวิดีโอเนาะ ผบชโชว์ไข่เบอร์ใหญ่ ให้ลุงข้างบ้านเนาะ บิ๊กคิมเนาะสั่งพร้อมรบ เดินสายตรวจพร้อมรบกองบินโดรน เอฟ ห้า ว่าสิเป็นอะไรทุกคนมื้อนี้เราจะมาโอ้ลมกัน กับสบายดีเนาะสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle With Thanongsack อยู่กับข้าพเจ้าธนงศักดิ์เช่นเก่าเช่นเคยก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคน ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยหรืออยู่ต่างประเทศ เป็นได้สบายดีบ่สภาพอากาศเป็นได้ทุกคนอยู่ทางประเทศไทย อากาศร้อนบ่หรือว่าฝนตกใดก็ตามเนาะรักษาสุขภาพหมดทุกคนเนาะทุกคนโอเคทุกคนสำหรับพี่ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ ยังบ่ได้กด subscribe ฝากพี่กด subscribe เนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าพเจ้านั่นเอง ดังที่ทุกคนรู้เนาะสถานการณ์ตามแนวชายแดน ของสองประเทศไทยกัมพูชา ถึงว่าเรื่องราวสิสงบลงเนาะแต่ว่าตามแนวชายแดนก็ยังมีการ ป้องกันเนาะมีการลาดตระเวนเพราะว่าทุกอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นได้อย่างเช่นที่เจ้ายิงปืนใส่โรงหมอหั่นนะแล้วทุกคนเนาะใส่เซเว่นหรือใส่โรงเรียนเนาะเฮ็ดให้มีผู้เสียชีวิต ฉะนั้นทางประเทศไทยเนาะเพิ่นก็มีมาตรการในการป้องกันและก็การเตรียมตัวอยู่ตลอดเวลา ดังที่ทุกคนรู้เนาะถ้าเว้าถึงเรื่องกองทัพอากาศ กองทัพบกกองทัพเรือประเทศไทยก็ ติดหนึ่งในอ่าความแข็งแกร่งที่สุดในโลกทุกคน ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก Gripen เนาะถ้าว่าเกิดมีการปะทะกันอีกในอนาคตเนาะเฮาบ่ฮู้นะทุกคน เชื่อว่าประเทศไทยสามารถชนะขาดลอย ก่อนจะไปเบิ่งคลิปวิดีโอทุกคนข้าพเจ้าไปเห็นข่าวหนึ่งเนาะซึ่งว่า บ่ฮู้ว่าพี่ๆเห็นหรือบ่เนาะอ่าซึ่งว่ามี หนุ่มเขมรได้ออกมาเว้าเนาะขอความช่วยเหลือเนาะจากประเทศไทยเนื่องจากว่าสถานการณ์น้ำท่วม อยู่ประเทศกัมพูชา และ ทาง ผู้ใหญ่เนาะ ของกัมพูชาก็ บ่ได้เฮ็ดหยังจังซี้นะบ่ได้ช่วยเหลือหยังจังซี้นะประชาชนเดือดร้อน พี่ๆมีความคิดเห็นใดทุกคนเกี่ยวกับสิ่งนี้ ซึ่งว่าหนุ่มเขมรคนนั้นเลาชื่อบอยนี่แหละเนาะ พี่ๆมีความคิดเห็นใดสามารถคอมเมนต์อยู่ลุ่มคลิปข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้าเบิ่งนำทุกคน เนาะโอเคทุกคนเว้าหลายอย่าห่างเดี๋ยวเฮามาเบิ่งคลิปวิดีโอกันก่อนอื่นขออนุญาตคลิปจากช่องวันชนาเนาะซึ่งว่า เราได้นำเสนอเรื่องราวดีๆนี่ มาให้ฟังไปนำกันทุกคนว่าสิเป็นอะไรเดี๋ยวข้าพเจ้าจะปักลิงก์วิดีโออยู่ลุ่มคลิป
พ มาเยี่ยมนะที่กองบิน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดอุบลราชธานีนะ บิ๊กคิมพลอากาศเอกเสกสรรคันธาผู้บัญชาการทหารอากาศคนใหม่นะประเดิมการรับตำแหน่งวันแรกนะ มาตรวจความพร้อมรบของกองบิน ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นกองบินรบ ที่อยู่ใกล้พื้นที่ชายแดนและในช่วงที่ผ่านมาพื้นที่กองบินเนี่ยนะคะก็เคยมีโดรนของฝ่ายเขมรเนี่ยบินเข้ามานะ ดังนั้นนะก็ต้องเป็นกองบินที่ต้อง alert ทั้งในเรื่องการป้องกันฐานที่ตั้ง และ alert ในการพร้อมรบ มาครั้งนี้นะผู้บัญชาการทหารอากาศนะก็ได้มาเยี่ยมชมนะการปรับปรุงเครื่องบิน เอฟ ห้า อี เอฟ ซึ่งจริงๆก็ทยอยทำกันมาหลายเฟสนะคะเฟสนี้เป็นเฟสที่สามนะเราคงได้เคยยินชื่อกันนะฮะตั้งแต่เปลี่ยนเป็นซูเปอร์ไทกริสนะ เอฟ ห้า เป็น เอฟ ห้า ที เอช ด้วยนะฮะเพราะว่ามีการใช้ Link ที เอช ดังนั้นนะฮะหน้าจอใน cockpit ของ เอฟ ห้า เนี่ยนะฮะเปลี่ยนใหม่หมดนะทันสมัยนะแม้ว่าตัวเครื่องเนี่ยจะอายุกว่า สี่สิบ ปีแล้วก็ตามนะ cockpit นี่นะก็เป็นระบบสามจอเลยนะฮะผู้บัญชาการทหารอากาศนะก็ไปนั่งดูเรื่องของระบบที่มีการติดตั้งใหม่ซึ่งอนุญาตให้สื่อมวลชนเนี่ยได้ดูด้วยนะคะแต่ว่าขออนุญาตว่าไม่ถ่ายภาพนะฮะแม้จะเป็นเครื่องบินที่มีอายุกว่า สี่สิบ ปีแต่ก็ยังคงมีความพร้อมรบนะเพราะว่า
เออ อันข้าพเจ้าเคยเห็นคลิปวิดีโอหนึ่งที่ว่า เกี่ยวกับขีปนาวุธที่แบบ ranking ขีปนาวุธในประเทศไทยที่ว่าตั้งแต่อันดับสิบอันดับแปดอันดับเก้าจนถึงอันดับหนึ่งทุกคนแต่ว่ามีพี่คนไทยเพิ่นมาคอมเมนต์ว่ายังมีอีกหลายอย่าง ที่แบบคนไทยบ่ได้เปิดเผยแบบเพิ่นบ่อนุญาตให้ถ่ายทุกคน มันมีคือสิเว้าบ่ได้เนาะคันว่ามีหยังเนี่ยก็คือสิเว้าบ่ได้แต่ว่า คือสิมีหลายเนาะที่แบบเพิ่นบ่สามารถที่จะ ให้ ฝ่ายศัตรูรู้อะนะว่าเอ้ยประเทศไทยมีสิ่งนี้ไว้แม่นบ่ทุกคนข้าพเจ้าเห็นพี่ๆมาคอมเมนต์ก็สงสัยคือกันว่าเอ๊ะเพิ่นคือบ่บอกหมดจังซี่นะเพิ่นย้านศัตรูรู้บ่หรือว่าหรือว่าแนวใดเนาะเพิ่นจะเอาโชว์บางส่วนที่แบบเพิ่นมีแบบ Gripen บ่ เอฟ สิบหก บ่สิใหญ่ๆจังซี่นะทุกคน
การอัปเกรดไปแล้วยังสามารถใช้ต่อได้อีกประมาณ ห้าถึงสิบ ปีซึ่งตามแผนของกองทัพอากาศจะเปิดประจำการเครื่องบิน เอฟ ห้า ฝูงนี้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ตามแผนเดิมกองทัพอากาศจะมีการจัดหาเครื่องบินรบมาทดแทนเดิมนะมีข่าวว่าจะเอา จี ห้าสิบ ที เอช จากเกาหลีมาตอนนี้นะก็มีข่าวอีกข่าวหนึ่งว่าจะเปลี่ยนเป็น เอ ที ซิกซ์ ฝูงที่สองนะเหมือนกับฝูงแรกที่กองบินสี่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่ แต่แผนล่าสุดนะก็คือนะจะปรับเป็นฝูงบินโดรนเลยนะทั้งโดรนติดอาวุธโดรนกามิกาเซ่นะแล้วก็ระบบแอนตี้โดรนอันเป็นผลพวงจากการสู้รบกับกัมพูชาในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาและเห็นเทรนด์การรบนะคะว่าจะใช้ โดรนในการโจมตีกันมากกว่า ดังนั้นฝูงบิน สองหนึ่งหนึ่ง ที่เคยมี เอฟ ห้า นะฮะ ก็อาจจะกลายเป็นฝูงบินโดรน เช่นเดียวกับฝูงบิน สองสามหนึ่ง นะกองบิน ยี่สิบสาม อุดร ซึ่งเคย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีเครื่องบิน Alpha Jet ประจำการอยู่ แล้วก็มีแผนที่จะปลดประจำการในอีกประมาณ ห้า ปีข้างหน้านี้นะคะ ซึ่งก็คาดกันว่ากองทัพอากาศจะเปลี่ยนเป็นฝูงโดรนติดอาวุธหมดเลยนะคะ ทั้งสองฝูง แต่ก็ต้องรอการตัดสินใจของพลอากาศเอกเสกสรรนะผบทอท่านใหม่เนี่ยนะ ว่าจะให้ทั้งสองฝูงบินเนี่ยกลายเป็นฝูงบินโดรนติดอาวุธเลย หรือว่าฝูงบินหนึ่งเนี่ยจะยังคงเป็นเครื่องบินรบอยู่ โดยจะต้องมีการไปปรับเปลี่ยนในสมุดปกขาวของกองทัพอากาศนะ การมาเยี่ยมกองบิน ยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้ของบิ๊กคิมนะ นอกจากได้มาเยี่ยมนะ เอฟ ห้า นะ ซึ่งบิ๊กคิมเนี่ย call sign บัตเฮดนะ ก็เป็นนักบิน เอฟ ห้า มาก่อนเช่นกัน แล้วก็เป็นการมาตรวจความพร้อมรบนะ เราจะเห็นนะว่าเครื่องบิน เอฟ ห้า นี่นะ ติดไข่เรียบร้อยแล้วนะ ติดระเบิดไม่ใช่แค่ ห้าร้อย ปอนด์นะ ระเบิด สองพัน ปอนด์เลยนะฮะ ซึ่งเป็นระเบิดที่กองทัพอากาศเนี่ยเคยไปหย่อนนะฮะ ในการปฏิบัติการวันสุดท้ายนะ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่จะมีการหยุดยิงนะ เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของกองทัพอากาศไทยนะ ที่มีการเอาเอ่อระเบิด สองพัน ปอนด์นี่มาใช้ปฏิบัติการจริง ก็นี่นะคะระเบิดนี้นะคือถ้าช่วงไหนจะปฏิบัติการจริงนะก็จะมีการเอาเมจิกมาเขียนนะคะว่าลูกนี้มอบให้ใครอย่างที่เราเคยเห็นในห่วงการรบห่วงแรกที่ผ่านมานะ นักบินช่างเครื่องเจ้าหน้าที่อยากที่จะส่งลูกนี้ให้ใครในเขมรนะก็เขียนไปบนนี่แหละนะคะลูกจรวดนี่แหละนะ การเปิดภาพจรวดนี้นะไม่ใช่เรื่องของความลับใดๆนะเพราะว่าทางผู้บัญชาการทหารอากาศนะพลอากาศเอกเสกสรร ก็บอกว่านะเปิดได้เลยนะเรื่องของภาพนี้นะและต้องการให้เห็นนะว่าฝ่ายไทยเนี่ยมีความพร้อมรบเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายพร้อมหมด อาจตีความได้ว่าผู้บัญชาการทหารอากาศก็ต้องการที่จะส่งสัญญาณไปถึงทางกัมพูชาเช่นกันนะเพราะตั้งแต่รับมอบหน้าที่ผู้บัญชาการทหารอากาศเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนนะพลอากาศเอกเสกสรรก็ประกาศเลยนะว่าจะไม่มีการงานเลี้ยงไม่มีการแสดงความยินดีใดๆนะกับการได้เป็นผู้บัญชาการทหารอากาศตราบใดที่ทหารชายแดนนะยังคงต้องเตรียมเตรียมความพร้อมรบอยู่ที่ชายแดนทุกวันทุกคืนดังนั้นนะคำสั่งแรกของบิ๊กคิมนะก็คือสั่งให้หน่วยขึ้นตรงทั้งหมดนะพร้อมรบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็เดินสายตรวจความพร้อมรบในพื้นที่กองบินที่อยู่ชายแดนนะทั้งกองบินสามนะซึ่งเป็นกองบินโดรนนะที่อยู่ที่สระแก้วนะวัฒนานครก็อยู่ห่างจากชายแดนนะ เขมรไม่กี่กิโลนะซึ่งก็ถือว่าเป็นเป้าหมายหนึ่งของทางกัมพูชาเช่นกันบิ๊กคิมนะจึงเตือนนะว่าต้องพร้อมนะเพราะว่าคาด ว่ากองทัพอากาศเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นหน่วยที่ทำให้เขมรเจ็บที่สุดนะถ้าเราเป็นฝ่ายตรงข้ามนะหน่วยไหนที่ทำให้เราเจ็บที่สุดเขาก็ต้องเลือกจัดการหน่วยนั้นก่อนนะเพราะฉะนั้นถ้าทหารอากาศทุกหน่วยทุกกองบินต้องพร้อมจากการโจมตีด้วยโดรนนะหรือแม้แต่อาวุธยิงระยะไกลนะฮะคิดในทาง worst case ไว้ก่อนนะและต้องป้องกันไม่ให้เกิดขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วนะบิ๊กคิมเนี่ยมาเยี่ยมกองบินสามที่สระแก้ววัฒนานครเนี่ยเป็นกองบินแรกเลยนะคะก่อนที่จะไปที่กองบินยี่สิบเอ็ดเพราะว่าเป็นกองกองบินที่อยู่ใกล้ชายแดนกัมพูชาแล้วก็สนับสนุนภารกิจให้กับทั้งกองกำลังบูรพาและกองกำลังสุรนารีขณะที่กองบินยี่สิบเอ็ดนะก็ถือว่าอยู่ในเป้าหมายหากมีการใช้กำลังกันเกิดขึ้นก็ต้องมีความพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ที่สำคัญบิ๊กคิมมาครั้งนี้ต้องการส่งสัญญาณให้ทางกัมพูชารู้ว่าเรามีความพร้อมแค่ไหน เพราะบิ๊กคิมได้ประกาศไปแล้วว่า เราไม่ได้ต้องการสงครามแต่ถ้าเราต้องการสันติภาพเราต้องพร้อมรบ เดี๋ยวเราไปฟังนะบิ๊กคิมผบทอคนใหม่นะพูดถึงแนวคิดในการตั้งรับนะหากมีการสู้รบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ การรบจะไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะเพราะว่าเขมรเองก็มีการปรับแผนมีการพัฒนาตัวเองเสริมแกร่งมากขึ้น ขณะที่กองทัพอากาศก็ต้องแกร่งขึ้นกว่าด้วยค่ะ
คุณครับคุณหมู คุณพวกเรามากก็ที่มาวันนี้เพื่อให้กำลังใจนะครับ พวกเราถือว่าเป็นกองบินที่ อยู่ในเขต แนวหน้านะครับมีโอกาสที่ต้องปฏิบัติภารกิจได้ ทุกวัน ครับทุกนาทีก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นความพร้อมของพวกเราคือเรื่องสำคัญที่สุดก็ขอให้อย่าได้ประมาทนะครับ ไม่ว่าการเจรจาในระดับใดจะเป็นอย่างไร หน้าที่ของเราไม่ใช่หน้าที่เจรจานะครับเราคือนักรบ เรามีหน้าที่ต้องพร้อม สั่งเมื่อไหร่ทำได้เมื่อนั้นนะครับแล้วต้องทำอย่างดีมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ ที่ขอขอบคุณพวกเราทุกคนขอบคุณผู้ฝูงทุกคนที่เตรียมพร้อมเสียสละนะครับอดหลับอดนอน จากบ้านจากครอบครัวมาเพื่อความพร้อมของพวกเรา นั่นคือสิ่งที่เป็นหน้าที่ของกองทัพ ไม่ต้องมีใครสั่งแต่เราต้องทำนะครับที่ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ
มีว่าสินะทุกคนเคารพ
ก็หน่วยกำลังรบของกองบินสามทุกท่าน ผมตั้งใจที่มาตรวจเยี่ยมที่นี่เป็นแห่งแรกเพราะที่นี่ คือหน่วยแนวหน้าของกองทัพอากาศ ที่อยู่ใกล้บริเวณพื้นที่ที่เรา มีการปฏิบัติภารกิจในช่วงที่ผ่านมานะครับ การปฏิบัติภารกิจในช่วงเวลาที่ผ่านมา ถึงแม้ว่า กองทัพอากาศจะได้รับคำชื่นชม จากประชาชน และเพื่อนทหาร ทั้งกองทัพภาคที่สองและกองทัพภาคที่หนึ่ง แต่ไม่ควรเป็นเหตุให้พวกเราชะล่าใจ นะครับ พวกเราเป็นทหารถูกสอน
ขออนุญาตถามทุกคน กองทัพภาคที่สองกองทัพภาคที่หนึ่งแล้วจะมีหัวหน้าของแต่ละกองทัพแม่นบ่ คือมีท่านกองทัพภาคที่สองที่ได้มาเว้าเกี่ยวกับ อันประเทศลาวเฮาหั้นนะทุกคนที่ว่าข้าพเจ้าอันเว้าไปในคลิปก่อนน่ะแต่ว่าเพิ่นแบ่งภาคกันบ่หรือว่าจั่งใดข้าพเจ้าก็ยังงงเอ๊ะกองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่สองใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปศึกษาตื่มทุกคนขออภัย
ถูกอบรมถูกฝึก ให้คิดในแง่ร้ายเสมอ เพราะสิ่งที่เราคิดมันหมายถึงอธิปไตยของประเทศ เราไม่สามารถจะประมาทได้เลย การใช้กำลังครั้งต่อไปจะไม่เหมือนครั้งที่ผ่านมา เราจะถูกโจมตีด้วยโดรนขนาดเล็ก เราจะถูกใช้อาวุธระยะไกลยิงเข้าใส่ ถ้าผมเป็นฝ่ายตรงข้ามใครทำให้ผมเจ็บที่สุด ผมก็จะทำคนนั้นก่อนก่อน นั่นก็คือพวกเรา เพราะฉะนั้นผมมาวันนี้เพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนั้นจะไม่เกิดขึ้น หรือถ้าเกิดขึ้นพวกเราก็จะต้องพร้อม ผมมารับฟังพวกเรา มาประมาณสถานการณ์พร้อมพวกเรา
เป็นไงทุกคนหลังจากเบิ่งคลิปจบไปแล้วเนาะสว่าเป็นการกล่าวคำปราศรัยของท่าน อ่าบิ๊กคิมเนาะที่ได้มาเว้าเพื่อให้กำลังใจและสร้างความมั่นใจเนาะสว่าเป็นกองทัพอากาศเนาะได้มากวดเบิ่งความพร้อมบ่ว่าจะเป็นขีปนาวุธเนาะเครื่องบิน เอฟ ห้า เครื่องบินโดรนเนาะกองบินโดรนต่างๆเนาะเพิ่นก็สามารถมากวดและเตรียมความพร้อมเนาะเพราะว่าทางฝั่งนั้นเนาะพระเจ้าก็จะมีการเตรียมความพร้อมอยู่แล้วเนาะเพราะเกิดมีการปะทะกันครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าไทยก็ต้องโชว์ความเหนือกว่าให้เขาเจ้าเห็นว่าไทยเนาะก็มีความพร้อมอยู่สม่ำเสมอว่าซี้นะเนาะเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าข้าพเจ้าเป็นกำลังใจให้ก็หวังว่าอย่าให้เกิดสันติภาพทั้งสองประเทศนั่นแหละทุกคนเนาะโอเคทุกคนเนาะส่วนก็คลิปเฮาจบแล้วทุกคน ถ้าทุกคนมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เนาะสบายดีบ๊ายบาย